สวัสดีนะครับผม โอ้ยโอ้ย ลม อยู่กับสิรินะครับสิริเจริญ กับข้าวโพดพัน789นะครับ หน้าฝนนะครับ ผ่านฝนมาก็ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวให้พี่โอมขึ้นรถเกี่ยวก่อน ไป เดี๋ยวขึ้นฝั่งโน้น ยอด ขอขึ้นหน่อย ขึ้นไปเลย ขึ้นทางไหน ขึ้นนี้ได้ปะ ขึ้นฝั่งโน้น จะขึ้นฝั่งโน้นเลย มันจะขึ้นยากหน่อยนะ ระวังนะพี่เบา <laughs> ขึ้นยาก เพราะว่า มันค่อนข้าง สูงคันใหญ่โอ้อันตรายนะครับ ทีมงานของเจ๊ส้มนะครับ ตอบโจทย์ดีมากนะครับใน สิริเจริญเกี่ยวพืชไร่นะครับ แกนี่มีงานตลอดนะครับถือว่าติดเบอร์ top ไปเลยนะครับ ติดการตลาดเกี่ยวกับ การเกี่ยวพืชไร่นะครับของเจ๊ส้มนะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลถั่วนะครับข้าวโพด อันนี้เกี่ยวได้ดีนะครับสำหรับสิริเจริญ นี่พุ่งดีมากนะครับ ไอ้ พุ่งดีมาก พาไปดูหน่อยนะครับ ก็สวยนะ ให้ดูเม็ดนะครับ789ได้ทุกต้นเลยนะครับนี่อันนี้อาจจะเล็กหน่อย ขะไปแต่ไม่มีต้นละ2ฝัก อย่างนี้ได้แน่นอนนะครับไร่ละ80 ถังนะครับ มาแล้วพี่บ่าวมาแล้ว อาจจะเป็นเรื่องแปลกนะครับ ตื่นเต้นมากที่แรกผมนี่มาอยู่พิจิตรผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะเพราะว่าไม่เคยเห็น ที่บุรีรัมย์ไม่มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นเป็นประจำ ทุกวันนะครับเกือบทุกวันก็กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับโอ้ นี่พี่โอม <laughs> ขึ้นรถเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ตันละประมาณ 7,000นะครับเดี๋ยวบอกไปแบบนี้เลยดีกว่า ตันละประมาณ 7,000 แต่ว่าคนที่นี่เขาก็จะบอกว่าเป็นเกวียนนะครับ หนึ่งเกวียนก็ประมาณ 10,500 นะครับ ช่วงนี้ได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี่มันขึ้นไปถึง 12,000 บาทเลยนะครับ แพงมาก ตอนนี้ 10,000 บาท แล้วช่วงเทศกาลช่วงนี้เป็นหน้าหยอดข้าวโพดเนาะ ช่วงเก็บเกี่ยวหน้าต่อไปเนี่ย จะอยู่ประมาณแค่ 9,000 บาทนะครับต่อเกวียน ประมาณ 9,200 9,300 นะครับ แต่ว่าไม่หลุดมาเหมือน ราคาข้าวแน่นอนนะครับ 5,000 6,000 ไม่มีนะครับข้าวโพด ทำไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุน อันนี้แปลงนี้20 ไร่ ตาลงทุนไป 70,000 บาทนะครับสำหรับการลงทุนนะครับ <laughs> พี่โอมเก็บช็อตเด็ดนะครับ การลงทุน20 ไร่ก็ลงทุนไป 70,000 บาท แต่ว่าขายข้าวโพดมันจะได้ ถึง20 เกวียนเกวียนละหมื่นมันก็จะตก 200,000 บาทนะครับ กำไรเยอะมาก กำไรเกินเท่าตัวนะครับ เต็มแล้วนะครับ
บางทีคนก็ดูเห็นกว้างเท่าไหร่
ครับ
ถ่ายรูปเมียเขาอยู่เลย
ถ่ายแต่รูปเมีย <laughs> มาพี่โคก ถ่ายแต่รูปเมียเขา <laughs> โอ้เต็มรถแล้วอัดให้หมดเลยนะครับ ประมาณ3 ตันนะครับโอ้ถ้าเกิดว่าอัดแบบนี้นี่3 ตันอัพแน่นอนนะครับ2 เกียนนะครับ2 เกียนกว่าเลยแหละ โอ้เถ้าแก่ขึ้นไปเขี่ยเองเลยนะครับ แล้วลูกน้องไปไหนหมดดิเฮียเนี่ย โอ้ตากล้องเพียบนะครับ มีพี่เอพี่โอม <laughs> เป็นตากล้องนะครับวันนี้ กับพี่สันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทข้าว เทข้าวโพดกันนะครับ อะไร พี่โคกนู่นคนโคกนะครับนู่นคนโคก ผมไม่ใช่นะครับ <laughs> มีคนจำผิดนะครับ โอ้จะเต็มแล้ว อันนี้อุ้มที่สองนะครับ อุ้มที่สอง สักว่า6 ตันนะครับรถนี้บรรจุได้แค่9 ตัน10 ตันนะครับ ได้แค่อุ้มนี้แล้วก็อีกอุ้มหนึ่งนะครับ เป็นไงพี่โคก <laughs> สุดยอดนะครับยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว วิดีโอชุดนี้จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ